ต้นนี้จริงๆแล้วไข่ปลามันพร้อมมากเลย ทำการเก็บแขนงคาดโคนแล้วฝนตกเขากลัวไหล
ใช่ครับ
เป็นจากตุ่มตาดอกพัฒนาไปเป็นตุ่มตาใบกลัวดอกมันแหลมภาษาง่ายๆคือดอกมันแหลม สิ่งที่ตามมา1เพี้ยไฟ2เพี้ยแป้งนะ
อืม
ขุกอยู่ข้างในแล้วก็มีหนอนด้วยนะครับแล้วขั้วก็จะสั้น <laughs> นะมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า กระตุ้นจุดเจริญนะครับ
อาจารย์ครับอย่างชุดเปิดตาดอกเนี่ย เห็นอาจารย์ว่าถ้าจะให้ เปิด ถ้าจะดึงยอดอะ
ครับ
เอาไปพ่นข้างนอกได้เลยใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สั้นครับ
สวัสดีครับ ครับผม
อาจารย์สั้นครับผมต้นเนี้ยผมว่ามันพร้อมละผมเลยเก็บแขนงกวาดโคนเรียบร้อยละ
ครับ ครับ
อีกสักพักฝนตกลงมาประมาณสัก 25-30 นาทีอ่ะ
โหนองเลยนะ
ใช่ครับแล้วอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ
น้ำนองเลย จริงๆหลายคน บางคนเขากลัวนะครับเพราะเขากลัวว่า ต้นนี้จริงๆแล้วไข่ปลามันพร้อมมากเลย ทำการเก็บแขนงคาดโคนแล้วฝนตกเขากลัวไหล
ใช่ครับ
เป็นจากตุ่มตาดอกพัฒนาไปเป็นตุ่มตาใบกลัวดอกมันแหลมภาษาง่ายๆคือดอกมันแหลมจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามผมนะฮะผมไม่กลัวนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรากักโศกมาพร้อมนะครับเก็บ แขนงอะไรเสร็จเรียบร้อยคาดโคนเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องทำก็คือขึ้นน้ำนะ ขึ้นน้ำ
แสดงว่าเหมาะพอดีเลย
เหมาะพอดีนะ
อ่า
คือหลังจากขึ้นน้ำเราก็จะเปิดตาดอกสิ่งที่เราใช้ก็คือ โพแทสเซียมไนเตรต
ครับ
สิ่งที่เราก็ต้องการก็คือไนเตรตนั่นเอง
ครับ
นะครับดีตอนนี้มันมากับฝนไงถูกไหมฝนมาพร้อมไนเตรตอยู่แล้วนะได้น้ำอิ่มโอ้โหความชื้นสัมผัสในสวนพร้อมมากนะครับแล้วก็ได้ไนโตรเจนนะครับในรูปของไนเตรตนะฮะแล้วก็อ่ะเชื่อว่าหลังจากนี้ในอีก3วันมาดูเถอะนะครับไข่ปลาจะเขียวชัดมาก
ครับ
นะตอนนี้นะ
แต่นี่มันขึ้นเต็มนะครับผมเลยแน่ใจว่า
ครับ
มันคงจะเป็นตาดอกแล้วผมก็เลยเก็บแขนงใช่ครับ
ชัวร์อยู่แล้ว <coughs> นี่ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งสวนหนึ่งคือสวนของเราต้องบอกว่ามันไม่ใหญ่มากสโคปมันเล็กนะครับเรามาเก็บ ทีหลังได้นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าสวนไหนนะฮะสวนไหนที่ มีเยอะๆหลายพันต้นหมื่นสองหมื่นต้นเนี่ยนะครับหลังจากทำสารไปแล้วเนี่ยนะครับกลัวเก็บแขนงไม่ทันถูกไหมอาจจะเก็บหลังทำสารประมาณสัก40 วันได้อย่างของเราก็50 กว่าวัน
50 วันเป๊ะครับ
เป๊ะเลยนะครับเก็บที่หลังได้หรือรอเห็นไข่ปลามาเก็บก็ได้นะครับแต่ปัญหาคือว่าเวลาเราเก็บไปก็ขูดไปอะไรไปโดนดอกโดนอะไรบ้าง
อืม
นะครับเขาก็กลัวตรงนั้น นะ
แสดงว่าให้มันเป็น ไข่ปลาให้มันชัดก่อน
ก็ได้ยิ่งดี
แล้วก็ได้ ถ้ามันเป็นดอกให้ปล่อยให้มันเป็นดอกอะฮะ
<laughs> ก็ได้
เก็บยากหน่อย
แต่มันต้องยากหน่อยยากหน่อยนะครับ
โอเคโอเค
มันก็จะโดนโน่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บเร็วอ่ะ
อืมเออถ้าเก็บเร็วอะครับ
เก็บเร็วมันก็เป็นแขนง
อืม
เก็บเร็วปุ๊บมันก็พัฒนาไอ้โคนแขนงนั่นก็จะกลายเป็นยอดต่อนะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บช้า พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราไปเห็นแขนงที่ยังไม่ได้เก็บ
ครับ
ต่อให้ฝนตกลงมา ไอ้ตรงโคนมันก็ไม่ออกแขนงต่อ
มันก็เป็นตุ่มตาดอกเหมือนเดิม
ถูกไหม มันก็เป็นตุ่มฟอร์มอยู่อย่างนั้นแดงๆอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาเก็บในจังหวะที่พอเหมาะหรือ ช้ากว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรสุดท้ายก็พัฒนาไปเป็น ตาดอกอยู่ดี
ตาดอกครับ
นะครับแต่ในสวนที่ เก็บไปก่อนแล้วนะครับเป็นแขนงออกมาแล้วนะครับ คืออย่างนี้มันเป็นตาเดียวกันนะครับนะฮะถ้าเกิดเราสะสมอาหารนะครับ ลดบทบาทไนโตรเจนต่อนะครับในช่วงแล้งก็ชิงจังหวะและกักโศกต่อแล้วก็กระแทกน้ำนะครับอย่างที่ได้บอกนะครับ ต่อให้ยาวขนาดนี้ก็เป็นดอกนะ
อ๋อก็คือเป็นดอก
เป็นใบไปแล้วก็เป็นดอก
ปลายยอดปลายแขนง
ยอดติดดอก
ยอดติดดอก
ยอดติดดอกแต่สุดท้ายมันก็ชักนำให้ตุ่มอื่นเกิดดอกขึ้นมาได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
สำคัญที่สุดว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยเขาจะเบรกทันไหมเขาจะใช้อะไรแค่นั้นเองบางส่วนเขาก็โทรมาเขาบอกว่า
อืม
ของผมเนี่ยใบออกเยอะมากเลยใบออกแบบเกือบ 100% นะ อุ้ยถ้าขนาดนั้นน่ะรักษาไว้ดีกว่า พ่นยา
อืม
นะครับ
แล้วสะสมใหม่หรือยังไงครับ
สะสมใหม่ลดบทบาทไนโตรเจนใหม่นะครับ05234นะครับบวกแม็กนะครับนะมันขาดแคลเซียมก็ต้องเติมแคลเซียมด้วยแล้วก็จุลธาตุนะครับเสร็จแล้วนะครับ หลายคนกังวล อยากจะใช้สารซ้ำได้ไหมนะครับได้ครับนะครับแต่ต้องใช้อัตราต่ำอัตราโฉบบางๆนะครับถ้าเป็นผมเองนะถ้ามันออกขนาดนั้นนะผมจะใช้อัตราลิตรครึ่งต่อน้ำ1,000 ลิตร 25% นะ
ครึ่งหนึ่ง
ลิตรครึ่งประมาณลิตร
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครึ่งหนึ่งที่เราเคยใส่3 ลิตร
ใช่
แล้วก็ใส่ลิตรครึ่ง ต่อน้ำ1,000
ใช้ลิตรครึ่งใช่นะครับครึ่งหนึ่ง
ลิตร แต่ถ้า อยากจะ ใส่เท่าเดิมนะฮะ
ใส่เท่าเดิม
มันมีปัญหาไหมครับ
ปัญหามันยังไม่เกิดหรอกนะครับมันจะไปเกิดตอนที่ดอกมันออกอะ
อ่า
แล้วมันจะขอดเป็นปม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 ถ้าใครแก้ไม่ทันนะยืดช่อดอกไม่ออกนะ
ครับ
สิ่งที่ตามมา1เพี้ยไฟ2เพี้ยแป้งนะ
อืม
ขุกอยู่ข้างในแล้วก็มีหนอนด้วยนะครับแล้วขั้วก็จะสั้น
อ่า
นะแต่ถ้าแก้ทันมันก็มีหลักสูตรการแก้อยู่นะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่อย่าให้กันนั้นไปถึงตรงนั้นเลยนะครับมัน รากก็จะขดนานด้วยนะครับ
เราต้องคุม C ratio อีกไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าไอตัวดอกอะไรพวกนี้มันออกมาอย่างนี้แล้ว
ต้องคุม
ยังต้องคุมอยู่นะ
พูดมาถึงตรงนี้แล้วต้องคุมจนกระทั่งว่าเราได้ดอกประทับใจในสวนละ
อ๋อ
ครับ เราได้ดอกประทับใจพอละนะครับถึงจะ ปล่อยเอ็นนะครับ
อันนี้ภาพรวมทั้งสวนหรือเปล่าครับหรือว่า
ทั้งสวนเลย
อ่าฮะ
นะครับทั้งสวนเลยนะฮะ
ปล่อยเอ็นปล่อยเอ็นก็แปลว่า
N มากกว่า C ไง
อ่าก็ปล่อยฝนตกอะไร
เพิ่มน้ำไปแล้วก็ ลง13 0 16ไงโพแทสเซียมไนเตรตให้
อ่า
N มันทำงานบ้าง
ถ้าจะให้เอ็นทำงานช่วงที่ว่าเนี่ย
ครับ
เราจะควรใส่ยิปซัมได้เลยไหมครับ
ช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็คือคืนความสมดุลให้กับดินของเราอะนะครับก็ต้องลงยิปซัมนะครับให้สภาพดิน มันสดขึ้นมาสมบูรณ์นะครับแล้วเวลาปุ๋ยที่มันตกค้างอยู่มันก็ปล่อยขึ้นมาเต็มที่จุลินทรีย์ทำงานเต็มที่นะครับ
ใบก็จะ
ใบก็จะไหล
ไหล
ได้ใบ
พร้อมดอก
ได้ดอกด้วย
โอ้
ไอ้ช่วงนี้เนี่ยใส่ได้ยังครับยังใช่ไหม
ยังครับยังเพราะว่าไม่ใช่ดอกตาเขียวทั่วทั้งสวนนะครับก็ยังต้องรอนะครับ
ตอนนี้ เลือกเป็นต้นได้ไหม
ไม่ work การทำงานมันจะยุ่งยากนะครับเอาภาพรวมดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายก็คือเป็นการขึ้นน้ำละนะครับมาช่วย
อ๋อ อย่างนั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรารอทั้งสวนแล้วมันมีต้นที่ไม่พร้อมสักทีอย่างเงี้ยต้นนี้มันจะรอนานไปป่ะครับ
อันนี้มีนะ ต้นที่ทำสารที่หลังอะนะครับใบก็ยังไม่พร้อมแล้วก็ เบรกน้ำเอาไว้นะครับ
ก็ต้องพยุงมันไปเรื่อย
ใช่ก็ต้องแยกเป็นต้นๆไปก็จะมีต้องมีซอฟต์วาล์วนะครับ
ๆอ่าฮะ
ในขณะที่เราปิดน้ำโซนเนี้ยนะครับบางต้นเราก็ต้องเปิดน้ำอยู่นะ
อ๋อ
ครับแล้วก็เปิดน้ำอยู่
แสดงว่าก็ต้องแบ่งวิธีจัดการ
ใช่ครับใช่
อืมให้เป็นเคสนั้น โอเคก็ดู
เหมือนจะมีคำถาม
เหมือนจะมีคำถามจริงๆไม่ก็คือข้องใจว่าหลังจากเนี่ยไปอ่ะ
อ่ะ
ให้อาจารย์บอกว่าอีกกี่วันถึงจะใส่ยิปซัมได้เนี่ยหลังจากที่ผมทำไปเนี่ย
อีกกี่วัน <coughs> ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้นะครับก็มีฝนตกมาช่วยบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีแล้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมเชื่อว่า3วันเนี่ยนะครับ 3-4 วันข้างหน้าดอกจะชัดละนะครับพอชัดเสร็จปุ๊บเราก็แทกน้ำ ชัดละ ไม่ห่วงละออกมา พร้อมกันทุกต้นนะครับในแปลงตรงนี้นะครับเราก็ลงยิปซัมได้เลย ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน15วันนะครับไม่น่าจะเกิน15วันของเราเนี่ย
ครับ
นะครับจะอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ
หลังจากนี้ประมาณ15 วันก็ใส่ได้เลย
ใช่ ใช่
มีคนเขากลัวด้วยครับมีคำถามมาว่าไอ้เวลาดอกมันออกแล้วอ่ะบางที่เขาบอกว่าต้อง เลี้ยงแขนงไว้หรือว่าปล่อยให้ใบมันไหลหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ถ้าดอกมันออกแล้วเหรอจะเลี้ยงแขนงคือในเรื่องของแขนงเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นไข่ปลาอย่างที่เราต้องเก็บแขนงอยู่แล้วนะครับไม่งั้นก็จะรกรุงรัง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ไม่ชักนำให้เกิดตุ่มตา
อ่าฮะ
อะไรก็แล้วแต่ผมยกตัวอย่าง เราจะทำใบอย่างน้องเล็กจะทำใบอย่างเงี้ยชุด2เราก็มาเก็บแขนงเพื่อกระตุ้นถูกไหม
ใช่ใช่
เราจะทำดอกคือชั่วโมงนี้มันผันตัวเองแล้วนะครับผันตัวเองแล้วไปเป็นตุ่มตาดอกละการเก็บแขนงก็เป็นการกระตุ้นดอกเหมือนกันนะครับต้องเอาออก นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าดอกมาครบหมดแล้วอ่ะเรา ให้ใบไหลก็เต็มที่เลยเนอะ
เต็มที่นะครับอัดเต็มที่เลยมีอะไรใส่ลงไปยิปซัมนะครับแล้วก็ ปุ๋ยนะครับบางสวนเขาก็ลงสูตรเสมอนะครับบางสวนเขาก็ลงตัวหน้านำนะครับบางสวนก็ ไม่ได้ลงอะไรเลย นะครับบางสวนก็ลงปุ๋ยอินทรีย์อย่างเงี้ย
อ๋อ อันนั้นก็คือสายอินทรีย์
ใช่
ครับ
นะครับ
ครับแล้วอาจารย์ครับอย่างชุดเปิดตาดอกเนี่ย เห็นอาจารย์ว่าถ้าจะให้ เปิด ถ้าจะดึงยอดอะ
ครับ
เอาไปพ่นข้างนอกได้เลยใช่ไหมครับ
จริงๆมันเป็นชุดเดียวกัน
อ๋อ
นะครับชุดเปิดตาดอกก็คือชุดทำใบนะครับ ของสวนเนี่ยนะครับที่จะต้องใช้ก็คือ 13-0-46 นะครับ บวกสาหร่ายนะครับบวกสาหร่ายบวกจุลธาตุนะครับ แล้วก็แคลเซียม ถ้าเป็นบางส่วนนะครับถ้าเป็นบางส่วนที่ทำสารหนักๆนะครับรู้แล้วโอ้โหมา ไม่ยืดละนะครับก็ต้องบวกจิปไปด้วยนะครับแต่ส่วนนี้ก็จะยืน 13-0-46 บวกสาหร่ายบวกอีกตัวคืออะมิโนและจุลธาตุแคลเซียม อยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณ3รอบ4รอบอันนี้ชัวร์ชัดแน่นอนนะครับ
แล้วข้างในเนี่ยเราควรพ่นกี่รอบอะครับ
ข้างในก็จะพ่นประมาณ 3-4 รอบ รูปใต้ท้องกิ่งหลักๆเลยพอดอกพอชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ
สวยละไม่บอดละนะครับพอใจอย่างน้อยๆก็ประมาณ 60% ละนะครับ
เอาง่ายๆคือเราพอใจละในดอกใช่ไหมอ่า
พอใจ ไอตัวนั้นน่ะหมุนกลับไปพ่นข้างนอก นะครับมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า กระตุ้นจุดเจริญนะครับข้างในจุดเจริญข้างในก็พัฒนาไปเป็นดอก จุดเจริญข้างนอกก็พัฒนาไปเป็นใบนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดึงยอดออกมาในจังหวะที่เราต้องการดอก
ครับ
อยู่ตรงนั้นก็จะได้ใบพร้อมดอกนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำนะ ชั่วโมงนั้นต้องขึ้นน้ำให้เต็มที่นะครับ ครับผม
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ